อ้วนพ่องนะเนย์มาร์เดือดจัดหาว่าปล่อยตัวอ้วน คนไม่ใช่อ่ะแค่หายใจมันก็ผิด ออกงานนิดหน่อยก็โดนหาว่าตุ้ย คืนนี้มีบอลพรีเมียร์ลีกนะ หลายคู่เลยที่ดูหนังดูบอล แอดไลน์ไปเลย @dndb ที่เห็นอยู่ในโลโก้ ไอ้พวกทีมไหนที่ลงท้ายด้วยตั้นๆเนี่ยน่าเชียร์ทั้งนั้น แอดเลยได้ดูแน่นอน
อ้วนพ่อง พวกมึงต้องการไรวะ
อยู่เฉยๆไม่ได้ไปก่อกวนใคร แค่ออกงานแล้วโดนถ่ายรูป มุมกล้องมันไม่ค่อยดี รูปเฮียกันเลยดูบวมๆ รูปมั่งตัดต่อมาแน่ๆ ภาพที่ออกมาเนย์มาร์ดูบวมอย่างกระสวมเสื้อกันกระสุน แทบไม่เหลือสภาพร่างซานโตสที่เคยเฟี้ยวเงาะ กลายเป็นโรนัลโดอาร์ไดแบบมีที่ผมแน่นๆซะอย่างนั้น
พวกมึงแหกตาดูกูนี่ ไหนวะพุง เอาไปแดกซะไอ้เวร
เสื้อผ้าเนี่ยมันหลอกกันได้ แต่ใบหน้าเนี่ยมันหลอกกันไม่ได้เฮียแกเลยตอบโต้ทันทีในการเขมวโครงอัดคลิป ให้ไอ้พวกชาวเน็ตเลเวลหนึ่งเนี่ยได้เห็นว่าเนี่ยซิกแพคนะเว้ย ไม่ใช่ที่ผมนุ่มๆ พร้อมกับแจกของชำร่วยเป็นนิ้วกล้วยไปหนึ่งผล ตอนนี้เฮียแกอยู่ในช่วงพักฟื้น เพราะเฮียแกเจ็บมาตั้งแต่เดือนตุลาแล้ว แทบไม่ได้เล่นหลังย้ายไปเป็นสุลต่านที่ซาอุทำไป 1 ประตูกับ 3 แอสซิสต์หลังลงเล่นช่วยให้ทีมไปทั้งหมด 5 นัด พอเจ็บ ACL ที่เป็นแบบเอ็นไขว้ฉีกเลยนะ เจ็บแบบนี้เนี่ยโคตรแรง เล่นอาวาบังในทุนหน้าซีดกันทั้งทะเลทรายพอไปให้เฮียเนเนี่ยแบบฟู่ๆพร้อมสิทธิพิเศษไม่อั้นกะเอามาสร้างกระแสให้กระหึ่มพอๆกับตอนที่โรนัลโด CR7 ทำไปแล้วเฮียเนดันมาเจ็บร่วมปี หมดสิทธิ์เล่นตลอดซีซั่น พอเห็นรูปและความมั่นของเฮียแก ก็ผ่านไปถึงช่วงที่แกพีคเนี่ย แกอยู่ระดับกับโรนัลโดและเมสซี่เลยนะ แต่ลีลาพิสดารของแกก็ทำให้โดนหวดจนตัวลอย เจ็บบ่อยจัดพักบ่อยจริง นอกสนามก็สตรีมเกม กับปาร์ตี้ตลอดเข้าวัย 30 แกก็ชิวๆกับฟุตบอลแล้ว แกหลงใหลชีวิตอันสะดวกสบายของตัวเองมากกว่าฟุตบอลแบบไม่ปิดบัง เอ้า ใครที่เป็น FC แกที่รอดูแกเล่น โดนแกได้ที่ดูหนังดูบอล แอดไลน์ไปเลย @dndb ที่เห็นอยู่ในโลโก้ ที่นี่เนี่ยไม่ให้ดูช่ำๆเงาวับทุกลีก แอดไลน์ไปก่อนเดี๋ยวแอดเป็นเขาดูแลเฮียเนมีคิวเราเล่นเดือนสิงหาปีนี้นะ ถ้ารอกันไม่ไหวก็ดูลีกหนึ่งกันได้กองพ่อหนุ่มดูหนังดูบอลมีให้ดูทุกลีก